บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว อะเต็มเหนียวไปเลยพี่
เอาเอาเริ่มแล้วยังสรุปเริ่มแล้วใช่ไหมอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจลูกค้าร้านทำผมแม็กแฮร์จันทบุรีทุกๆคนเลยนะคะวันนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะเป็นคลิปแรกเลยที่แม็กแฮร์แบบว่าทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเราเป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะคะสุดพิเศษเราจะต้องก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะคะก็ถือโอกาสนี้เลยนะคะสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆคนเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะและที่สำคัญเลยอย่าลืมเข้ามาใช้บริการร้านทำผมแม็กแฮร์เรื่อยๆตลอดไปแล้วก็รับฝากแม็กแฮร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอย่างนี้ด้วยนะคะก็ปีเก่าผ่านไปแล้วปีนี้ก็ มาใช้บริการแม็กแฮร์ได้เหมือนเดิมนะคะแม็กแฮร์ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะก็สำหรับใครสนใจที่จะเข้ามาใช้บริการก็สามารถจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ แปด เก้า ห้า เก้า สี่ แปด นะคะหรือว่าจองคิว inbox ทางเพจนี้ได้เลยนะคะแม็กแฮร์ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาใช้บริการตั้งแต่เนิ่นนานนมนานแล้วค่ะแล้วก็กำลังจะเข้ามาใช้บริการนะคะมียินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะก็วันนี้แม็กแฮร์สวยไหมคะ มาในลุคนางงามนะคะวันนี้อ่ะก่อนไปก็นิดนึง แม็กแฮร์อรันลัสอรัญชยะซีรี <laughs> ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
แม่แก้มเป็นวันและเดินอยู่บนหาดทรายเป็นลูกสาวไผ่คือมางามแท่นลาเป็นตาลูกครึ่งไทยอเมริกาให้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามโต๊ะองลงมองลงแล้วมันว่านางสาวไทยถ้าได้แต่งานหวังอยากมีลูกชายคงรอได้หลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็น สุดยอดครับผมโอ้แล้วนะรู้ว่าเราแค้นมันฟ้าในมานอนน้อง Baby I love you หัวใจไอมันเรียกร้อง นับหนึ่งสองสามว่าโดดีดงนันดีโดดีดงอะไรมันเต้นมาโตลงโต๊ะลงตรงเต้น